อ่ะแค่นี้นะ
ผมให้ให้ ศูนย์ชัดๆเลยศูนย์อยู่ล่างเบื้องต้นนะศูนย์อยู่ล่างรูดได้ แต่คู่อะไรผมไม่รู้ยังไม่รู้ก็จับเอาเลย จะคู่ไหนชอบคู่ไหนก็ได้ นะเมื่อกี้ก็บอกให้รูดศูนย์อยู่แต่เราก็ มีปัญหาเลขบนระหว่างศูนย์กับแปดเขาจะสลับหรือเปล่าวันนี้เขาก็สลับจริงๆวันนี้บอกให้ตรงๆเลยว่าศูนย์ล่าง ถ้าไม่หลอกนะก็มาล่างเต็มๆอะ แต่ไม่รู้ว่าคู่กับตัวไหนเนอะถ้ามาสองตัวก็จบไป นะเบื้องต้น ยังไงล่างเราก็ต้องให้ศูนย์อยู่ละให้ศูนย์ เขียนเลยก็ได้อะ ไม่ต้องรอ ล่างให้ศูนย์ละตัวหนึ่ง นะ ล่างตัวหนึ่งแล้วผมจะเอาอะไรศูนย์อะไรดี เบื้องต้นเอาอะไรเอาเอาตัวคู่ใกล้ๆนี่แหละเลขเก่า เอาเลขเก่าเลย มีที่มามันงั้นก็ไม่อยากเขียนหรอก แล้วเบื้องต้นผมให้ศูนย์ล่างนะ แล้วก็จะมีตัวกันถ้าศูนย์ไม่มา ถ้าศูนย์ไม่มาเขาจะมี อะไรเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมคิดไว้แล้วนะ จะมี เอาตัวรองไป เป็นตัวที่ศูนย์ไม่มานะ อันนี้กรณีศูนย์ไม่มาจะ จุดจุดไข่ปลาไว้ก่อน กรณีศูนย์ไม่มาแล้วมีอะไรตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยวผมคิดก่อน ผมลืมนะนี่ อ๋อ ศูนย์มา แต่ว่าไอ้ตำแหน่งนั้นมันศูนย์ไม่รู้มันจะอยู่หลักสิบหรือหลักหน่วยเนาะมันกันไว้อีก เบื้องต้นมีแค่สามตัวที่ผมนั่งคิด จะมี สองศูนย์ก็ได้ ก็ได้แต่ผมจะคิดไว้ตัวนี้อยู่คิดไว้นานแล้ว เลยต้องเอาตามที่เราคิดช็อตแรกไว้ก่อน เบื้องต้นผมจะให้แบบนี้เนอะ เอาแบบนี้ ล่างล่างต้องเป็นเลขศูนย์นะ กรณีศูนย์ไม่มาก็มีแค่ตัวเดียวเนี่ย ตัวนี้นะถ้าศูนย์ไม่มานะ ถ้าศูนย์มามันจะมีสองพลิก ไม่ตัวนี้ก็ตัวนี้สองตัวอธิบายแค่นี้สั้นๆวันนี้ให้ไวด้วย ไม่ค่อยรอนะวันนี้
อืม
ปล่อยให้มันจืดไป เอาไปก่อนเลยแล้วปล่อยให้จืด เนาะเข้าใจแล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยสรุปกันอีกทีนึง ไวมากวันนี้ไม่รอช้าเท่าไหร่ นะบางคนไม่ชัด มันไข่ปลาเกินไปก็มองไกลๆก็ไม่ชัด แต้มอีกสักหน่อย ไวนะวันนี้ไว คือเราไม่ได้ฟังอะไรเราไปตามทางของเราเลย แต่ยังเป็นไข่ปลาอยู่ฐานะที่เข้าใจ นะเอาแบบนี้ก่อน แต่ว่าไล่ดูมันก็อยู่ประมาณนี้ ถ้าถ้าศูนย์ไม่มาก็อยู่ประมาณนี้ มีแค่นี้ เดี๋ยวผมจะ เราจะอธิบายหรือเปล่ายังไม่รู้ ถ้าบนอะไรสักตัวดีเนาะ ตัดสินใจเอาให้ตัวหนึ่งก่อนนะบนแต่หลักร้อยยังไม่ให้ก็ได้ผมยังไม่รู้ ให้ตัวเดียวเลยบน ให้ตัวเดียวก่อน นะตัวเดียวบนผมให้ตัวเดียวให้ไปก่อนเลยนะ ให้ตัวเดียวเลย แต่เดี๋ยวจะมีตัวค้ำอีกตัวหนึ่งแต่อันนี้ให้ไปก่อน นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ละอาจจะไม่ถูกใจไม่ถูกอะไรก็ไม่รู้นะ ผมไปตามแนวคิดของผมอะนะครับไปตามแนวคิดก่อนเพราะเราก็มีแนวคิดของเราอยู่ ซึ่งเราเคยใช้บ่อยอยู่ใช้ประจำอยู่แล้ว นะครับ นะ สุกัญญาถูกสามตัวโต๊ดสอง สองตัวบนสองตัวล่างโอเก่งนะนี่ อ๋อให้วิเคราะห์ศูนย์หนึ่งตัวพันเลขรถไว้ก่อนออกบ่อยยัง หลายงวดแล้ว นะครับหลายงวดแต่ไม่ได้เท่าไหร่
ต่อไปจะตัดสองตัวแล้วนะคะ
เนี่ยนะให้ดูชัดๆสามตัวยังไม่แตก
สามตัวไม่แตกสักที สองตัวไม่ตัด
สงขลารายงานตัววรวิทย์เนาะ โดนศูนย์ตลบหลัง แต่ว่าศูนย์โอเคนะแต่เราพลาดเองอะ แต่ผมก็บอกอยู่ว่ารูดได้รูดได้นะรูดได้ คือแต่ตำแหน่งเราไปดันถูก ฝันต่องวดไหมฝันฝันฝันจะพูดให้ฟัง ฝันเมื่อคืนนี่ละ ไม่ต้องงวดฝันเมื่อคืนเลย นะครับ กรอบลุงเข้าอ๋อผมไม่รู้ตรงไหนแล้วผมก็ชี้ไปตาม ลักษณะเลขนะ
ขอบเข้า
เดี๋ยวเรื่องฝันเดี๋ยวค่อยพูดนะ มีเขาอยู่ เบื้องต้นนะผมจะต้องแปลแล้วก่อนนะละเบื้องต้นนะพูดศูนย์ไม่เสียหายงวดนี้ เราจับประเด็นได้จุดประเด็นหนึ่งคือศูนย์ เพราะว่าเลขติดศูนย์น่าจะ ทุกอาจารย์แหละผมว่านะ เพราะขนาดนี้ ถ้าไม่มากระหลอกเราก็มีตัวกันนิดหน่อย ถ้ากรณีศูนย์ไม่มาเราก็มีตัวกันไว้อยู่ ผมก็ดูทางไว้อยู่ทีนี้ อาจจะแปลไม่เหมือนคนอื่นนะผมบวกอะ เขาเรียกบันไดเลขด้วยผมเลยบวกอาจจะคนอื่นอาจจะไปแปลอีกแบบหนึ่งแต่ผมจะมีบันไดของผม ผมก็จะแปลไปตามสไตล์แล้วก็ ความคิดสมการที่ผมตั้งว่าความน่าจะเป็นอยู่ประมาณนี้ผมก็เลือกเอาตัวที่ ที่ผมชอบ แล้วก็สมการที่มันใกล้เคียงกับแนวคิดของผมก็ ลงไปผมก็จะลงไปตามนั้นถ้าแปลตามตรงก็เห็นใครจะเอาอะไรแล้วแต่ได้หมด เบื้องต้น มะพร้าว มะพร้าวผมต้องเขียนเป็นศูนย์อยู่แล้วล่ะนี่ ผมเดาว่าล่างยังไงก็ต้องล่างรูดได้แต่ไม่รู้ว่าคู่ไหน นะ เอาแบบนี้ก่อนเนาะให้ศูนย์ก่อนแล้วก็ เอาอะไรดีเนาะแบบนี้ คำว่าห้วยไร่มีกล่องอะไรไม่รู้มองไม่ออกตัวหนังสือไม่ชัด เดี๋ยวเราดูรถ เดี๋ยวเราก็จะแปลไปก่อนแล้วพอเห็นกลุ่มพอเข้านี่เป็นอะไรเป็น เป็นร้านค้าเบ็ด ร้านค้าชุมชนเนาะวิสาหกิจชุมชนของ ของตำบลห้วยไร่นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์เนาะ ข้อมูลอย่างอื่นผมก็ไม่ดูผมดูแต่รูปอย่างเดียวเลยก็
มีทั้งหมดสิบสาม สิบสามตำบล
สิบสามตำบล
ใช่
ตำบลห้วยไร่สิบสามตำบล
ใช่
อ๋อเอาเอาข้อมูลนั้นก็ อืมอืมแล้วก็เราดูตามรูปเราวินิจฉัยแล้วก็ พอจะเห็นอะไรนิดๆแล้วล่ะ ก็ชัดเจนเลยล่ะไม่ต้องใครเห็นก็จะคิดว่าตัวเดียวกันนั่นละ แบ่งโซนแค่นั้นเอง ถ้าแบ่งคนแยกคนละกลุ่มเนาะ แต่ก็จะเหมือนเหมือนกับขนมอะ เราผิดพลาดเราไปฝืนเงินไปแต่นี่เราไปตามรูปเขาเมื่อกี้เราก็ฝืน ศูนย์อยู่บนเราดันล่าง แปดอยู่บนมาออกล่างศูนย์ขึ้นบนแบบนี้ เออมันก็ถือว่าเราผิดพลาดเราไปฝืนกับรูปเกินไปคิดว่าเขาจะกลับ วันนี้น่าจะตามตรงเนาะ เออมันไม่มีอะไรเนี่ย ไม่ต้องแปลว่าอะไรแล้วตัวนี้ ชัดๆเจนแล้ว
มะพร้าวมะพร้าว
ใครจะว่ายังไงก็ช่าง กลมๆแบบนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรมากล่าง รูดได้สิบตัวเลย ศูนย์ล่างรูดสิบตัวเลยเอา
อ่าศูนย์ล่าง
เหมือนมันจะย้อนหลังเราอะ